น้ำมะเขือเทศดอยคำเป็นปานะได้ไหมก็ได้ถ้ากรองกากออกมาได้อยู่แล้วน้ำมะผลไม้ทุกชนิดสามารถฉันได้นอกกินได้นอกกาล ทำไมพระต้องโกนหัวด้วยครับการโกนหัวของพระเนี่ยเพื่อกำจัด ความสวยงาม เพื่อตัดภาระ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย จะได้ไม่ยึดติดในทรงผมในหน้าตา เด็กที่คลอดมาแล้วเสียชีวิต เป็นเด็กมีบุญหรือเปล่าครับไม่นะต้องมีกรรมสิมันจะมีบุญอย่างเดียวได้ยังไง เกิดมาแล้วตายเลยมันจะมีอะไรอ่ะมันก็มีกรรมติดตัวมาไม่ได้เกิดนะแทนที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เกิดอาจจะไปเกิดตายไปในขณะนั้นอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ฝนตกหนักมากใช่ไหมแสดงว่ากำลังมาหากูแล้วตอนเนี้ย แสดงว่าฝนกำลังมาหากูแล้ว เดี๋ยวกูหาท่าทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งกูจะวิ่งไปทางไหนก่อนดี ได้ข่าวว่าอาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอมึงไปเอาข่าวมาจากไหนถูกรางวัลที่หนึ่งกูไม่ซื้อหวยจะเอาอะไรมาถูกก่อน แฟนบวชเป็นพระต้องเรียกแทนตัวเองว่าอะไร ตัวเราเหรอ ก็เรียกแทนว่าหนูก็ได้ดิฉันก็ได้ ผมไม่กล้าที่จะไปขอโทษเพื่อนผมทำผิดต้องทำยังไงก็ไปขอโทษ แค่นั้นเลยไม่กล้าก็กล้าซะในเมื่อมึงทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ได้แพทย์จุฬาแต่แม่อยากให้เรียนใกล้ๆบ้านทำไงดีครับใกล้ๆบ้านคือมหาลัยอะไร แล้วมึงจะเพียรพยายามในการเรียนทำไมถ้างั้นมึงจะเพียรพยายามในการสอบทำไมถ้าในเมื่อได้ที่ดีๆแล้วสุดท้ายก็ให้ไปเรียนใกล้บ้านแล้วทำไมมึงไม่ตัดสินใจเรียนใกล้บ้านตั้งแต่แรกล่ะ ถามแม่สิ จะให้ขวนขวายในการตั้งใจเรียนเพื่อสอบมหาวิทยาลัยดีๆไปเพื่ออะไรสอบคณะดีๆไปเพื่ออะไรสอบระดับมหาวิทยาลัยระดับประเทศไปเพื่ออะไรขวนขวายแทบตายแต่มาบอกว่าให้เรียนใกล้บ้าน ทั้งนั้นที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเจริญ ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้มึงต้องตัดสินใจเลือกเองแล้วนะตอนนี้ว่ามึงจะเอาอนาคตหรือจะเอาตอนนี้ ซึ่งปัจจุบันขณะนี้เป็นผลของอนาคตนะมึงคิดดีๆนะถ้ามึงตัดสินใจผิดอนาคตมึงก็ผิดไปด้วยนะ มีคนด่าเราเราทำยังไงนั่งฟังสิ พวงมาลัยที่ลูกเอามาไหว้เราเราสามารถไหว้พระได้ไหมได้ วัดป่านาคำน้อยมีโรงเรียนพระปริยัติไหมไม่มี ปริยัติก็คือการฟังครูบาอาจารย์นั่นแหละ แต่ไม่ได้เรียนไปอะไรปริยัติเป็นหลักสูตรแบบนั้น ในขณะที่นั่งสมาธิจับลมไม่ค่อยได้เลยค่ะเบาบาง ต้องทำอย่างไรคะแต่ในขณะที่จ้อง จะท่องพุทโธ และจะนึกถึงตัวเราที่กำลังนั่งสมาธิตรงหน้าพระพุทธเจ้าผิดไหมคะก็ไม่ผิดใช้ได้